น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการสวดมนต์อย่างไร ทำให้ชีวิตดีอานิสงส์สูง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ มีบางคนบอกว่าสวดมนต์ทำไม่ได้เลย หรือสวดไปได้นิดเดียวก็จิตฟุ้งซ่าน สวดต่อไปไม่ได้ สาเหตุเป็นเพราะส่วนหนึ่งมาจากจิตเราไม่มีกำลัง ไม่มีสมาธิพอ หรือร่างกายเราเหนื่อยล้าเกินไป แต่อยากสวด ด้วยได้ตั้งใจไว้ หรือตั้งสัจจะไว้ แต่ร่างกายและจิตตอนนั้นไม่ไหว หรือส่วนหนึ่งมาจากกรรมเก่าที่เคยปรามาสพระรัตนตรัย หรือไปใส่ร้ายขวางทางผู้ปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้แก้เรื่องนี้ ให้เราทำจิตให้มีพลัง ให้มีสมาธิก่อน โดยการรวมจิตให้สงบมากที่สุดก่อน ผ่อนคลายทั้งจิตและร่างกาย อย่าเพิ่งรีบร้อนสวด ให้รวมจิตตั้งนิมิตในจิตให้เห็นพระพุทธองค์ หรือพระพุทธรูปที่เรามีจิตศรัทธาที่สุด หรือครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาก็ได้ เพื่อให้ท่านนำทางจิตให้สงบ มีพลัง โดยระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ที่ทรงเสียสละ ที่ทรงนำแสงสว่างแห่งธรรมมาสู่สรรพสัตว์ มาสู่ชีวิตเรา หากไม่มีพระพุทธองค์เราคงไม่มีโอกาสรู้จักธรรม รู้จักแสงสว่างแห่งชีวิต ไม่รู้จักบุญกุศล ไม่รู้จักบาป ผลกรรมทั้งปวง ไม่รู้จักพัฒนาแก้ไขชีวิตให้ดีขึ้น อาจยังคงตกนรกหมกไหม จิตเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ หลงละเลงในไฟบาป อยู่ในกองทุกข์ที่ไม่มีวันพบความสุข หรืออาจจะไม่มีโอกาสเป็นมนุษย์เลยในชาตินี้ ยังคงเป็นคนที่หมุนคว้างในพายุแห่งความทุกข์ตรม หรือยังเป็นสัตว์นรกอยู่ในขุมนรกอเวจี การกำหนดจิต น้อมจิตลงกราบในพระมหาเมตตาบารมี พระมหากรุณาธิคุณให้มากที่สุดจนจิตสงบแล้วค่อยสวด สำหรับท่านที่สวดหน้าพระพุทธรูปอยู่ที่บ้าน ที่ทำงาน ร้านค้า ก็จะง่ายหน่อย ตามองไปที่องค์พระพุทธรูป ใช้วิธีรวมจิตเดียวกัน ถ้าจิตยังส่ายไม่นิ่ง ให้หายใจเข้าลึกๆแบบเต็มปอด ทำแบบนี้สัก 5-6 ครั้ง แล้วปล่อยลมเข้าออกตามสบายสัก 1-2 นาที เอาจิตไปจับตรงลมเข้าและออกที่ผ่านจมูกพอ เข้าก็รู้ ออกก็รู้ จิตรู้ สบายสบาย ทำจนรู้สึกว่าไม่ว้าวุ่น จิตไม่เตลิด หรือนิ่งพอสมควรแล้ว ค่อยสวดมนต์ได้ ในระหว่างสวดมนต์พยายามให้จิตไล่จับตัวอักษรธรรม พระคาถา ไม่ต้องเกรง สวดไปเรื่อยๆ หากจิตหลุดวอกแวกให้นึกถึงพระพุทธรูป ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพบูชา จับภาพท่านให้นิ่ง สว่างไสว จิตหลุดก็เริ่มใหม่ หลุดอีกก็ดึงกลับมาอีก ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ทำใจให้สบาย เรากำลังสร้างบุญสร้างสุข ไม่ได้ทำอะไรเดือดร้อนใคร หรือดูหมิ่นอะไร ทำแบบสบายๆ ต้องหมั่นฝึกหมั่นทำ แล้วค่อยๆเพิ่มเวลา เพิ่มบทสวด จนนานขึ้นเท่าที่เราต้องการ ทุกอย่างเราฝึกได้หมดไม่ต้องกังวล ทำบุญต้องสบายใจ ถ้าไม่สบายใจนั่นไม่ใช่บุญ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกเรื่องหนึ่งไว้ว่า หากจิตเราเวลาสวดมีนิมิตเห็นอักขระธรรมนั้นเป็นสีทองสว่างไสวทุกตัวอักขระธรรม ท่านจะพบว่าจิตท่านมีกำลังบุญมากขึ้นมากขึ้นในทุกครั้งที่สวดมนต์ ครูบาอาจารย์บางท่าน แนะนำให้ใช้วิธีเพ่งนิมิตไปที่พระพุทธรูปที่เราตั้งไว้ในจิตในระหว่างสวดมนต์ รวมจิตพุ่งไปที่จุดเดียว ยิ่งเห็นรายละเอียดของพระพุทธรูปมากเท่าใด สว่างไสวมากเท่าใด นั่นก็คือจิตของเราละเอียดมากขึ้น ครูบาอาจารย์บางท่านใช้วิธีสวดมนต์แต่ละบทให้หยุดตามจุดจักระในร่างกายทั้งเจ็ดเพื่อเปิดบุญ ไล่เรียงกันตั้งแต่กระหม่อม หน้าผาก กลางคอ หัวใจ สะดือ หน้าท้อง จนถึงก้นกบตรงจุดสิ้นสุดกระดูกไขสันหลัง ท่านจะใช้วิธีการใดก็ได้ แต่มีจุดเป้าหมายเดียว นั่นคือทำให้จิตมีสมาธิมากที่สุด ให้เกิดบุญมากที่สุด เรื่องอัศจรรย์นี้เป็นหัวใจแห่งความเป็นมงคลเลยทีเดียว เพื่อนำพาจิตให้แกร่งกล้า มีสมาธิ มีพลังมากมุ่งไปสู่กองบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ จิตที่มีพลังบุญมาก เหมือนกุญแจวิเศษที่จะเปิดกองบุญของเราทุกภพชาติ ให้มาส่งผลเร็วขึ้น เมื่อสวดมนต์จบบทที่ต้องการแล้ว ให้นั่งสมาธิต่อ พิจารณาสภาวะธรรมในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยที่ไม่เสื่อมสลาย เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ เมื่อถึงเวลาก็ดับไป พิจารณาจากสิ่งรอบตัวก็ได้ที่ผ่านมา ชีวิตคนเราที่สัมผัส สัตว์ที่เราเลี้ยง เราเห็นตั้งแต่ตั้งอยู่จนป่วย กระทั่งเหลือแค่กองขี้เถ้า บางคนใช้วิธีนึกถึงพ่อแม่ที่จากไป เห็นท่าน ทุกช่วงชีวิต สาว แก่ เจ็บป่วย ตาย สิ้นสลายเหลือเพียงกระดูก เมื่อออกจากการเจริญสมาธิเจริญปัญญาแล้ว ขอให้แผ่เมตตาอุทิศบุญทุกครั้ง ให้แผ่เมตตาอุทิศบุญให้ตนเองก่อน ให้บุญที่เราทำนั้นเป็นกำลังใจ หนุนให้เราสร้างคุณงามความดีและกรรมดีต่อไป ปลดปล่อยเราจากอุปสรรคกรรมจากความทุกข์ทั้งปวง เสร็จแล้วค่อยแผ่เมตตาอุทิศบุญออกไปให้ผู้อื่น สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตอนแผ่เมตตาพยายามให้เหมือนมีแสงสว่างที่อบอุ่นออกจากจิต ออกจากใจของเรา แผ่จากเราไปสู่คนที่เราปรารถนาดี ไปสู่เจ้ากรรมนายเวร ไปสู่เทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะบอกเคล็ดลับศักดิ์สิทธิ์เรื่องการแผ่เมตตา อุทิศบุญให้ได้ผลมาก เราแผ่เมตตาเพื่ออยากจะให้บุญกับคนอื่น เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาปิดบังความเจริญของเรา ตอนสำคัญในการแผ่เมตตานั้น จิตอย่าไปคาดหวังผลตอบแทน แบบแผ่เมตตาแผ่บุญไป ใจคิดแต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายต้องมาให้อโหสิกรรมฉันนะ ต้องเลิกจองเวรอาฆาตฉันนะ แบบนี้เป็นการแลกเปลี่ยนไม่ใช่การให้ ไม่ใช่การไปขออโหสิกรรมด้วย น่าจะยากที่เจ้ากรรมนายเวรจะให้อโหสิกรรม ให้ทำแบบนี้ แผ่เมตตาออกไป หวังเพียงบุญที่เราทำให้เขาพบความสุข ให้เขาพบความสว่างในธรรม อยู่ในภพภูมิที่ดี เอาแค่นี้พอ ส่วนเรื่องที่เขาจะให้อโหสิกรรมเมื่อใด เป็นเรื่องของเจ้าหนี้ ที่เขาจะพอใจไหม ไม่ใช่ลูกหนี้คิดไปเอง เขาพอใจในบุญที่เราส่งไปให้ และเราตั้งใจจริงไหม กลับเนื้อกลับตัวจริงไหม ต้องการให้เขาพ้นทุกข์จริงไหม ปรารถนาดีกับเขาไหม มีหลายส่วนที่เขาจะพิสูจน์และทดสอบเราแน่นอน แผ่เมตตาอุทิศบุญไปอย่าหยุด ด้วยจิตสำนึกผิดจริงๆ และอยากให้เขาพ้นทุกข์ ทำแบบนี้รับรองจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ยิ่งทำมากจะได้มาก มีคนสงสัยถามมาว่า หากเราอุทิศบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเขา เขาได้มีกำลังบุญมากๆ เขาจะไม่กลับมาเล่นงานเรามากขึ้นหรือ ขอให้เข้าใจเลยว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ยิ่งเจ้ากรรมนายเวรเขาได้บุญ เข้าใจธรรมมากขึ้น เขาจะมีความสุข รู้แล้วถึงธรรม และจะวางลงปลงได้ และยุติความพยาบาทความอาฆาตนั้น ถ้าจิตเขาสว่างด้วยธรรม จึงถึงขั้นรับการขอขมาขออโหสิกรรมจากเรา ก็เป็นการดีมาก บุญนั้นใครๆก็อยากได้ ไม่มีโทษอะไรเลย แต่ก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่อาฆาตมากๆเช่นกัน ที่เขาไม่รับบุญของเรา ไม่รับการขอขมา เพราะกรรมที่เราทำกับเขาในภพก่อนหรือในภพนี้ มันอาจจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาก ขอให้อดทน เพียรพยายามทำให้เรื่อยๆ อุทิศบุญให้เขา ให้เห็นว่าเราในภพนี้สำนึกผิดแล้ว และต้องการที่จะขอขมาเขาจริงๆ และยอมรับผลกรรมทุกอย่างที่เราทำแล้ว หมั่นสร้างบุญกุศล อธิษฐานขอให้อานิสงส์แห่งบุญของตน ช่วยให้สวดมนต์ได้ และต้องอุทิศบุญนั้นให้เจ้ากรรมนายเวร ระบุแบบเจาะจงว่า โดยเฉพาะท่านที่กำลังร่วมส่งผลในอุปสรรคกรรมในขณะนี้ ทำบ่อยๆจนเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจ เขาจะให้อโหสิกรรม ถอนตัวจากอุปสรรคกรรมได้ โดยเราต้องตั้งจิตอธิษฐาน ขอเป็นตัวแทนเขาในการสร้างบุญสวดมนต์นี้ และใช้ได้กับทุกการสร้างบุญด้วย ก่อนจะสร้างบุญใดก็อธิษฐานจิต บอกเขาว่าเราจะไปสร้างบุญให้เขา เราจะเป็นตัวแทนเป็นกายเนื้อไปสร้างบุญให้ เหมือนกับเขาได้ไปสร้างบุญเอง ที่ให้บอกแบบนั้น เพราะเขาเป็นดวงจิตวิญญาณไปทำเองไม่ได้แล้ว ไม่มีโอกาสแล้ว รับได้แต่ส่วนบุญเท่านั้น ให้ลองทำดู ทำดีมากๆด้วย เจ้ากรรมนายเวรเขาจะพอใจมากที่เรานึกถึงเขาตลอด รวมถึงบอกกล่าวเทวดาประจำตัว ดวงจิตวิญญาณพ่อแม่เรา ญาติพี่น้องเราที่จากไป หรือคนที่เราปรารถนาดีอยากให้เขาได้บุญมากๆด้วย หรือจะอธิษฐานเปิดทุกบุญกุศลไว้เลยก็ยอมได้ ดังตัวอย่างเช่น นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนให้กับเทวดาประจำตัว เทวดาที่ดูแลบ้านเรือนสถานที่ทำธุรกิจการค้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงทั้งหมดทุกภพชาติ ในการสร้างทุกๆบุญกุศลในชาตินี้ ขอให้ท่านยินดี มารับทุกบุญกุศลเหมือนกับท่านที่ได้ทำได้สร้างเองด้วยเทอญ สำหรับการสวดมนต์นั้นไม่มีกำหนดว่าต้องสวดตอนไหน นานเท่าใด หรือยาวแค่ไหน ให้ดูที่หัวใจสำคัญว่า จิตในตอนนั้นสงบหรือนิ่งพอไหม ถ้านิ่งพอก็สวดได้เลย หากเราบอกว่าเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ขอให้เราฟังพระพุทธเจ้าพอ เวลามงคลคือเวลาที่เราสะดวกที่สุด ในระหว่างวันที่เราต้องประกอบอาชีพ เราจะสวดแบบสั้นไปด้วยระหว่างทำงาน ระหว่างค้าขาย หรือเมื่อมีจิตเศร้าหมอง จิตตก หรือกำลังขุ่นใจ กำลังจะโกรธจะยิ่งดีขึ้นมาก จะช่วยดึงจิตเราทำให้เรามีสมาธิ มีสติตลอดเวลา จิตใจผ่องใส และช่วยให้ไม่ผิดศีลง่ายด้วย จะสวดแบบสั้น เช่น พุทโธ หรือสัมมาอรหัง หรือพระคาถาแบบสั้นๆที่จำได้ เช่น พระคาถาเงินล้าน พระคาถามหาจักรพรรดิ หัวใจพระคาถาชินบัญชรแบบสั้น ได้หมดตามที่จิตเราศรัทธา ยิ่งเพิ่มบุญเพิ่มความเป็นมงคลสู่ชีวิตต่อเนื่องอย่างประมาณมิได้ เรื่องทุกเรื่องที่บอกนี้พิสูจน์มาแล้วอย่างยาวนาน และได้ผลดีมากต่อคนที่ทำ ครูบาอาจารย์ท่านพูดเสมอว่า ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น ขอให้เป็นสิทธิ์ของท่าน เป็นบุญเป็นกรรมของท่านเอง และมีคำสั้นๆที่อยากจะแนะนำและทำให้ได้ นั่นก็คือ หมั่นสร้างบุญ สวดมนต์ อธิษฐานจิต อุทิศบุญแผ่เมตตา และขออโหสิกรรมเป็นประจำทุกวัน ชีวิตจะดีขึ้นทุกวัน เรื่องราวที่นำเสนอนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไป สุดท้ายนี้ sasomboon_channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ